ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องวัดน้ำตาลนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยก็จะขออธิบายเกี่ยวกับปุ่มด้านข้างของมัน ก็คือปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มด้านบนจะเป็นตัว M ค่ะ แล้วตัวด้านล่างจะเป็นตัว S ตัว M จะมีเอาไว้เปลี่ยนค่าค่ะ ตัว S จะมีเอาไว้เป็นการตั้งค่าหรือบันทึกนั่นเอง โดยอันดับแรกเลย ถ้าเราจะตั้งค่าวันที่ของอุปกรณ์วัดน้ำตาลนะคะ ก็จะต้องกด S ค้างไว้ เราจะเห็นเลขคศขึ้นมาค่ะ เป็น 2020 นะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนค่าโดยการกดตัว M ค่ะ แล้วเมื่อกดเรียบร้อยแล้วเราก็กดเซฟด้วยการกด S ต่อไปมันก็จะไปกระพริบตรงในส่วนของวันที่นะคะ เลขหน้าจะเป็นเดือน เลขหลังจะเป็นวันค่ะ ของเดือนก็จะเป็นเดือนตุลาคมวันที่ 10 นะคะ แล้วก็กดตัว M ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึงวัน แล้วก็เซฟต่อไปจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าเวลาค่ะ เวลาเนี่ยจะเป็นเวลาที่แบ่งเป็น 12 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ AM กับ PM ถ้าเกิดว่าในช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง 11 โมงอะค่ะ ให้เป็น AM นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นเที่ยงจนถึง 5 ทุ่มค่ะเราก็กดเข้าไปอย่างเช่น ในตอนนี้บ่าย 3 โมง เราจะเป็น PM นะคะ ก็เปลี่ยนค่าโดยการกด M กด S ต่อเมื่อบันทึก มันก็จะเป็นกระพริบอยู่ตรงชั่วโมงเลขชั่วโมงค่ะ กด M เรื่อยๆนะคะ เป็นการเปลี่ยนค่า เราก็จะตั้งค่าเวลาอ้างอิงจากนาฬิกาที่ตรงหน่อยนะคะปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย ก็เป็นการบันทึกวันที่สำเร็จแล้วค่ะ ก็กดเซฟไปเรื่อยๆเลย มันก็จะเป็นการปิดเครื่องอัตโนมัติ เรียบร้อยแล้วค่ะ